สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง การใช้พันธุศาสตร์เพื่อการศึกษาค้นคว้าหายีนและหน้าที่ของยีนกันครับ โดยที่ผมได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และคนที่จะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจในวันนี้ก็คือนายปรวัตรบุญตั้งนั่นเอง ต่อจากนี้เราจะให้คุณปรวัตรบุญตั้งมาบรรยายแทนครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยี dna เรื่องการใช้พันธุศาสตร์เพื่อศึกษาค้นคว้าหายีนและหน้าที่ของยีน เนื่องจากเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกเซลล์มีโปรตีนเป็นตัวดำเนินกิจกรรมต่างๆของชีวิต ดังนั้นหากมีการยับยั้งการทำงานของโปรตีน หรือทำให้เกิดการทำงานผิดปกติของยีนดังกล่าว จะมีผลต่อลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั้นๆได้ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่สามารถสังเกตได้ คือการเปลี่ยนแปลงของฟีโนไทป์นั้น ด้วยการศึกษาย้อนกลับไปว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดขึ้นที่โปรตีนใด ยีนใด ก็จะทราบถึงหน้าที่ของยีนอื่นๆนั้นได้ ซึ่งนั่นคือการชักนำให้เกิดมิวเทชันในสิ่งมีชีวิต หรือการสร้างมิวเทนที่มีการเปลี่ยนแปลงของฟีโนไทป์บางประการ แล้วอาศัยเทคนิคต่างๆทางชีววิทยาระดับโมเลกุล เพื่อศึกษาว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นที่ยีนใด จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศึกษาลักษณะความหอมของข้าว พบว่ายีนที่ควบคุมลักษณะดังกล่าวเป็นยีนด้อย จากการศึกษาแผนที่ยีนร่วมกับเครื่องหมายทางพันธุกรรม รวมทั้งการผสมพันธุ์ การใช้ข้อมูลชีวสารสนเทศของจีโนมข้าว ทำให้สามารถระบุได้ว่ายีนความหอมในข้าวอยู่บนโครโมโซมแท่งที่ แปด และสามารถโคลนยีน โอ เอส ทู เอ พี ซึ่งควบคุมลักษณะความหอมของข้าวได้สำเร็จ โดยพบว่าโปรตีนที่สร้างจากยีน โอ เอส ทู เอ พี จะช่วยยับยั้งสารที่ให้ความหอม ซึ่งถ้ายับยั้งการแสดงออกของยีนนี้ก็จะได้ข้าวที่มีความหอม ทั้งนี้การศึกษาพันธุศาสตร์นั้นสามารถนำไปสู่การศึกการค้นพบยีนที่ทำหน้าที่ต่างๆ และหากค้นคว้าอย่างลึกซึ้งถึงไกลการทำงานต่างๆของยีนนั้นได้ ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนในอนาคต